เดี๋ยวพามาหรือว่านอน ยายขาจุบ่พ่อ
อะไรนะ ที่ตามอยู่แล้ว
บอกยายตาตา โอ้มันสิบ่ใหม่ที่เราที่รู้ว่า
ก็ผมเชียร์ผมเลยก็คือ
อืม
ที่เลยไม่ใช่
พอเรียนใหม่ พอเต่าเนาะพี่น้องเนาะ หากยุค่าเด้อจ้ะพี่น้อง หากยุค่าจ้ะ
มีเอาคาเขาอยู่ดีเลยลูกค้า
โอ้เอาถุงมาใส่เอาเนาะ ให้รถหนูเมียไปแต่อ้อยไฟพ่อ
แล้วก็เลย
อืม แดดแดดพี่น้อง ตากับหลานเฮ็ดหยังนี่
มันแหลก
ตากับหลานกินบักพร้าวพี่น้อง
มันกินข้าว
<laughs> มีแต่ตัวยุ่งยุ่ง
ข้าว อืม
พอตาเพิ่นพาเพิ่นกินบักพร้าว
เอาอีกบ้า เอาอีกบ้า
เอาอีกบ่ เพิ่นเต็มปากเลย
ปากก็
ยิ้มแล้ว
เต็มแล้ว
ว้าคือกินเป็นตาย่านเด้อวะ เฮ้อเฮ้อ ผู้ใดบักพร้าวลูกกินวะเฮ้อ
ข้าววัน
เอาวะเอาต้นใดไอ้ ต้นนี้โอ้ยคือต้อยได้วะ คือเก่งแท้
ข้าวยังไงมึง
แสดงว่าคอกอย่ายเฮาดีละ
อืม
อืม
อืม นี่ปลายของมันเนี่ย
อืม
เอาอีกปะ อะไรวะ
ยำเล็กแลนจะฆ่าข้อลูก <laughs> นี่จะพูดดื้อๆพี่น้องครับ ไก่ เออเล่นนี่น้ำตาเฮานี่เลยลูกอย่าดื้อครับผม อืมอืม
กินเงินมันแป้งเหรอ เอาอีกวะ มีอยู่เนี่ยก็มีวะมีแก้วมีวะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้แม่เจี๊ยบฟ้าไปเบิ่งมันเพื่อนเราเฮ็ดหยังเนาะจ้าพี่น้องเนาะ มันเฮ็ดอยู่ในสวนจ้าพี่น้อง แดดแดดพี่น้อง แดด จะสี่โมงแดดสี่โมง สี่โมงแรง โคตรคักโคตรแน่พี่น้องแดด พี่น้อง ไม่เพ่นหดสวนจ้ะเอาใส่ยางปล่อยใส่เลย โอ้ฟังวิทยุอ้อมๆเถอะเนาะ
อืม แต่อย่างปล่อยไปเลย
สวัสดี เอฟ ซี นะแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี เด้อบันสวัสดีลูกพี่น้อง <laughs> เมื่อเห็นแม่เพ่นแม่เพ่นไป
นี่พ่อตัดให้
ไปงานเพิ่นตั้งมื้อเช้าพี่น้องมาช่วงบ่ายๆงานแล้วส่งพี่น้องเฮาเรียบร้อยก็มา แม่ว่ามันบ่นั่นพี่น้องมันบ่เปียกดีสั่นเพิ่นเลยเอาปล่อยน้ำใส่เลยสั่น สายยางหอดอยู่เจ้อพี่น้องแม่ใส่ฝุ่นละบ่ ใส่ละ แดดคักพี่น้องเอ้ย แดดคักแดดบ่สี่โมงแรงจ้ะ โอ้หอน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  พี่เพ่นนี่บ่ยานแดดดันฝนเนาะ ยังก็แม่ แดดค่ำพี่น้อง แดดค่ำนะจ้ะบ่แม่นแดด โอ้ยแดดค่ำ แม่มันไหลลงนี่เนาะ
ไหลลงก็อัดฟัง
อืม กินข้าวกับปลาคามพี่น้อง ดาราดาราคอยกินข้าวกับขาม
เนื้อใครไปกินแล้วก็บ่แซ่บ
บ่แซ่บบ่ ถ้าเป็นใดเนาะกินลาบกินก้อยบ่แซ่บเนาะ
จนต้องเขาเจ้าสองสามคำสองบ่แซ่บ
อืม
มันกินดูหมด
เอ้ยฮ้อนฮ้อน หมดสวนกระแดดพุดโพ ตามมาแม่ลาเอ้ยผู้จอมกวน เอ้ยหมด หมดกัดหมดกัด มันที่บาดมือให้พอเลี้ยไหมกันเห็นปะ บ่แม่นมาซอยมากวนตา ปะละปะปะปะมาบ่เต็มบ่พ่อ เราจะเอาสิปาดใส่บ่บัดนี้
เนี่ยนึกว่า
<laughs> ถูกป้อนกวนพี่น้อง พอเฮาเรียนใหม่ ป้าป้าเข้าไปหายายปะ ปะไปบ่ ไปบ่ หายายปะเฮาเลยโอ้คือดำแท้เนาะ
เขาทักว่าหันเร็วฮะ
โอ้ตา
คนไปเรียนรถเนาะ
บ่ บักลามใหญ่บ่ <laughs> ว้ายเจ้าผู้หายแถวบ่
มาจากที่นี้นะ
อุ้ย บ่ผู้ใดเฮ็ด นั่นบ่โอ้ย ลาเก็บบ่
มันลมเองนะ
ล้มเอง บักลาคนซอยตาหรือมากวนตานี่
ดูขนตาตา
ลูกคนซอยตาบ่ บาลาปะ
ว่าทางแล้วเจ้าตั้งมั่งเลยฮะ
โอ้ย
จ้า
ว่า งานเจอเบอร์ไปเลย
กบ
เกือบปะลุกลุกปะ
หัวกะทิ
หายายปะ ไปเร็ว
จะพูดหลายๆบ่
แน่แน่
อืม บ่เต็ม ใส่ได้อยู่บ่พอก่อนนี่ไงก็ได้ อืมโอ้ได้อยู่ น้อยๆมันก็สิเอาใส่เห็นบ่ ใส่เบิด ไม่เบิดบ่เนาะ
อันนี้ทุกคนให้ตาไหม
นั่นนั่นนั่นป้าป้าป้า ป้าป้า
แม่แม่แม่
ให้พ่อเฮาเลียไม้ใส่นี่นั่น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 
แม่แม่
ป้าป้าไปหายายไปเบิ่งยายเฮาปะ
แม่
ครับ
อันนี้ลูกคนใส่ตาไหม
เออเฮาไปเฮาไปสวนไปยัง แดกตะคำใหญ่เถอะวะ
มีปลาแดกเด้อ
โอ้ยบุญปลาแดกอีดีเด้อพี่น้องแม่นเว้าเล่นเด้อ นี่
กินกับหยังกับว่าแซ่บ กินกับปลาแดกนี่
นี่พอ ตัวตนพอเด่นเลยล่ะกินปลาแดกนี่
อืม เพราะมัน คนมากินยังนั่นเลยมันใหญ่มาน้ำซุปนี่เลย
อืมแม่นอยู่ดอกน้องกินกับว่าปันไดมื้อเช้า ถ้ากินข้าวกับปลาแดกกับแก้วคือส่งแซ่บแท้บุ
ใหญ่มากับปลาแดก
อืมแม่นกับปลาแดก ไอ้ตาเฮากินข้าวนะเฮานะ โอ้มันอยากนอนล่ะบ่นอนนอนนอน
นี่จ้ะ
อืมผู้ใดอยากนอนมาผู้ใดอยากนอนมา ไปไปไป ผมยายเฮาอยู่ในสวนอีกละ รถสวนห้อมเลยล่ะพี่น้องโอ้ยไปไปย่างย่างแม่พ่อเมียแม่นอนไป
แก ก็ โน
หืม ไอ้พ่อขนใส่รถตั้งเมียใส่รถเท่าเด้ ไม่ล่างถวยล่างซ้ำ กลับบ้านครับ
พูดรถ
พวกเราไปตั้นนอนจักเตือ
ที่ลำดอก
ไปกลับบ้าน ไปนะแม่ แม่ ไปกลับบ้านครับที่ไม้ กลับบ้านไปนอนครับ สวัสดีครับไปเร็วสวัสดีลูกชีเร็วสวัสดีครับอาบน้ำแล้วครับ มาอาบน้ำในสวนแล้วครับเบบี้ครับตาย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 
ตา
ตายหุ่นที่พ่อคุณ ที่พ่อท่านแล้วเขาเมื่อก่อนเนาะ พ่อเผาท่านเลย
ได้ ได้
ฝากจองน้ำเด้อครับบักหลาเมื่อก่อนเด้อครับ
ได้ได้ เนี่ยมา
สวัสดีครับนั่นแหละ พี่ก็เมียอาบน้ำแม่ป่ะนี่ลูก เมียความบอกบอก พี่ตาบอกลูก เออแล้วก็จังค่อยเมื่อได้อสันเด้อ ให้แม่เมื่อแล้วเด้อ ขอฝากช่องน้ำไม่เด้อพี่น้อง ฝากช่องฝากกดไลค์กดแชร์น้ำเด้อจ้ะกดติดตาม กำลังใจ ค่อยฝากกันมาเก็บคลิปหน้าเนาะจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า เป็นยังไง